สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ตู่ก็มีข้อมูลสาระสำคัญดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะ จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ วันนี้เองค่ะ เนื่องจากว่ามีลูกค้านะคะ สอบถามตู่เข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะว่าคุณตู่คะถ้าสมมติว่า คนในครอบครัวเราเสียชีวิตเนี่ยเราจะเช็คเราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าเขาทำประกันไว้ที่ไหนบ้างนะคะ วันนี้นะคะตู่จะมาแชร์ข้อมูลให้ทุกท่านได้ฟังนะคะว่าถ้าสมมุติว่ามีคนเสียชีวิตญาติหรือคนรู้จักเราเสียชีวิตนะคะ เราสามารถเช็คเล่มกรมธรรม์ได้ที่ไหนนะคะ ไปรับชมกันได้เลยนะคะ ต้นที่ดีก็คือเริ่มต้นจากตัวเราเองนะคะ การที่เรานะคะทำประกันนะคะ เราจะต้องแจ้งคนในครอบครัว และต้องนำเล่มกรมธรรม์ทุกเล่มนะคะ เก็บไว้ในที่เดียวกันเพื่อสะดวกในการค้นหานะคะ หลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้ว และบางคนก็อาจจะกังวลนะคะว่าถ้าฉันบอกญาติไปแล้วญาติจะมาฆาตกรรมฉันเพื่อเอาเงินประกันหรือเปล่า อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เนื่องจากว่าตามเงื่อนไขของกรมธรรม์นะคะ ถ้าหากว่าผู้รับผลประโยชน์ฆ่าผู้เอาประกัน บริษัทประกันไม่จ่ายในส่วนของเงินทุนประกันตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ ให้เราบอก ครอบครัวของเราไว้นะคะ ว่าเรามีการทำประกันไว้ที่ไหนบ้างนะคะ ประเด็นที่2นะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้มีการเตรียมตัวไม่ได้บอกคนที่ในครอบครัวไว้นะคะ เราก็มีวิธีการตรวจสอบนะคะ ก็คือให้นำหลักฐานนะคะ อย่างเช่นในส่วนของใบมรณบัตรสำเนาทะเบียนบ้านจำหน่ายตายนะคะ ไปยื่นคำร้องที่สำนักคปภ.สำนักงานคปภ.นะคะ เพื่อ ตรวจสอบว่าผู้เสียชีวิตท่านนี้ได้ทำประกันไว้ที่ไหนบ้างนั่นเองนะคะ ซึ่งในส่วนของการยื่นเนี่ยเราก็สามารถไปยื่นที่สำนักงานคปภ.ที่ใกล้บ้านของท่าน ได้เลยนะคะ การทำประกันนั้นไม่ใช่ทำเพื่อคนใดคนหนึ่งที่จากไปนะคะ แต่การทำประกันนะคะทำเพื่อคนใดคนหนึ่งที่ยังมีชีวิตอยู่ต่างหากนะคะสำหรับวันนี้ถ้าทุกท่านชื่นชอบคลิปหรือว่าข้อมูลสาระดีๆที่ตู่นำมาฝากทุกท่านนะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ